ผ่านพ้นไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับสำหรับงาน SET-TFEX Online Investor Fair สองพันสิบสาม ภายใต้แนวคิดเริ่มด้วยหุ้นลงทุนกล้วยๆด้วยออนไลน์
สาม สอง หนึ่งท่านผู้บริหารเชิญตาที่ลูกแก้วแห่งพลังของเรา และนี่คือการเริ่มต้นออนไลน์ Investor Fair สองศูนย์หนึ่งสาม หนึ่งสองสาม
ซึ่งได้รับการตอบรับจากนักลงทุนปัจจุบันและนักลงทุนหน้าใหม่ดีมากเลยทีเดียวครับ งานนี้ตลาดหลักทรัพย์จัดขึ้นเพื่อส่งเสริมให้ผู้ลงทุนนั้นมีข้อมูลตัดสินใจก่อนการลงทุน และรู้จักใช้เทคโนโลยีเป็นเครื่องมือ ช่วยอำนวยความสะดวกในการลงทุนได้ทุกที่ทุกเวลา ตอบโจทย์ความต้องการ สาม ด้าน Education Information และ Trading System
Online Investor Fair สองพันสิบสาม ครั้งนี้เป็นครั้งที่สองนะคะที่ตลาดหลักทรัพย์แล้วก็บริษัทหลักทรัพย์พันธมิตร ยี่สิบสาม บริษัทนะคะจับมือกันผนึกกำลังมาจัดกิจกรรมในเชิงของการให้ความรู้นะคะแล้วก็แนะนำผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวข้องกับการลงทุนนะคะที่เป็นเครื่องมือออนไลน์ให้กับประชาชนทั่วไปนะคะให้มาอัปเดตกันในงานนี้นะคะตลอด สี่ วันนี้เราจัดกันที่ Central World คือในช่วงนี้ถือว่าเป็นช่วงที่การลงทุนในหลักทรัพย์นะคะไม่ว่าจะประเภทใดก็ตามเนี่ยจะมีความไม่แน่นอนหรือมีความผันผวนค่อนข้างรุนแรงนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งในตลาดหุ้นนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราถือว่างานเราเนี่ยมาในช่วงเวลาที่ค่อนข้างถูกเวลาเลยนะคะเพราะว่ามันเป็นช่วงที่เราอยากจะให้ทุกคนตั้งหลักนะคะแล้วมาศึกษาข้อมูลหรือว่ามาอัปเดตเครื่องมือในการที่จะติดตามภาวะการซื้อขาย หรือว่าข้อมูลในเรื่องของการลงทุนได้นะคะเพราะว่าในปีนี้เนี่ยแต่ละบริษัทหลักทรัพย์หรือว่าตลาดหลักทรัพย์เองเนี่ยก็มีแอปพลิเคชัน หรือมีเครื่องมือในเรื่องของการลงทุนที่เพิ่มมากขึ้นที่จะเป็นตัวช่วยนะคะสำหรับนักลงทุนในการที่จะติดตามภาวะการซื้อขายก็ดี หรือว่าเรียนรู้การลงทุนด้วยตัวเองก็ดีได้นะคะบางครั้งในระยะเวลาหรือในช่วงเวลาหรือสถานที่ที่มีข้อจำกัดนะคะเครื่องมือออนไลน์เนี่ยเป็นเครื่องมือที่สามารถช่วยได้ดีนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งในปีนี้เนี่ยเราถือว่ามีนักลงทุนหน้าใหม่เพิ่มขึ้นนะคะเราถือว่าอันนี้ตลาดหลักทรัพย์ให้ความสำคัญนะคะเรามีโครงการที่เป็นการทำเครื่องมือหรือว่าทำเว็บไซต์นะคะหรือว่าแอปพลิเคชันที่จะช่วยให้นักลงทุนมือใหม่เนี่ยสามารถเริ่มต้นเรียนรู้นะคะแล้วก็ติดตามการลงทุนด้วยตัวเองได้นะคะจริงๆแล้วเนี่ยในส่วนที่ตลาดหลักทรัพย์แล้วก็บริษัทพันธมิตรทั้ง ยี่สิบสาม แห่งนะคะร่วมมือกันเนี่ยเราจัดให้มีช่องทางในการที่จะเข้าถึงการลงทุนออนไลน์เนี่ยหลากหลายมากนะคะแต่ในส่วนที่ตลาดหลักทรัพย์ทำเป็นแคมเปญในปีนี้ก็คือตัวที่เป็นเว็บไซต์ของตลาดหลักทรัพย์เองนะคะที่เป็น ดับเบิลยู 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 ดอท เอส อี ที ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช สแลช ออนไลน์ อินเวสเตอร์ นะคะซึ่งในนั้นเนี่ยจะรวบรวมนะคะระดับของความรู้หรือว่าลิงก์ไปยังศูนย์กลางความรู้ต่างๆ ที่เป็นออนไลน์ต่างๆ ของในตลาดทุนทั้งหมด นอกจากนี้จริงๆแล้วเนี่ยหลังงานนี้นะคะเรายังมีการทำเวิร์กช็อปนะคะให้กับผู้ที่สนใจลงทุนแล้วก็มาเปิดบัญชี ในงาน Online Investor ด้วยตลอดเดือนกรกฎาคมนะคะเพราะฉะนั้นอันนี้จะจัดที่ตลาดหลักทรัพย์ทุกๆเย็นเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ติดตามได้จากเว็บไซต์ดังกล่าวนะคะแล้วก็ในขณะเดียวกันเนี่ยในปีนี้เรามีการ launch ตัว Click to Win Campus League นะคะถือว่าเราอยากจะเริ่มต้นให้ความรู้กับผู้ลงทุนหน้าใหม่นะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งส่วนที่เป็นนิสิตนักศึกษาด้วยนะคะเพราะฉะนั้นในส่วนของมหาลัยที่เข้าร่วมนะคะประมาณ สิบ แห่งทั่วประเทศก็จะเข้าร่วมในการที่จะลองทดลองซื้อขายแล้วก็เรียนรู้เรื่องของการลงทุนผ่านโครงการนี้ด้วยค่ะ
ถึงงานนี้จะจบลงไปแล้วนะครับ แต่ยังสามารถติดตามรายละเอียดและสอบถามข้อมูลเรื่องการลงทุนได้ตลอดเวลาที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เซ็ต ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช สแลช ออนไลน์อินเวสเตอร์ หรือที่ เอส อี ที Call Center ศูนย์สอง สองสองเก้า สอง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 